ครับ สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้ว เขยบ้านนอกครับผม วันนี้มาเดินดู กล้วยด่างที่มันกำลังนิยมกันคือจั่งใด กล้วยที่มันใบมันเป็นสีด่างๆบ่ ผมบ่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่เห็นแวบๆอยู่ เหมือนสิมีอยู่ ด่างแบบใดน้อราคาแพงบัดนี้ นี่นี่กล้วย เจ้าเห็นกล้วยหม้องนี้บ่ เหตุที่มันเกิดบ่สวยนี่เห็นบ่ หนึ่ง น้ำมันมาบ่ถึง น้ำนี่มาบ่ถึง สภาพมันเลยเป็นจั่งซี้ นี่ สภาพ น้ำหม้องนี้มาบ่ถึง มันไกลน้ำ เจ้าสิเห็นฝั่งพู้นมันอยู่ไกลน้ำ พู้นยอดมันสิใหญ่ อืม สิมีบ่กล้วยด่าง ด่างแบบใดราคาแพงบัดนี้ สิรู้บ่ ไผต้องการต้องการนะเด้อ ต้องการหน่อมัน หน่อกล้วยไปปลูกบอกได้ครับผม กำลังสวยๆเลยเนี่ยนะ อืม คือบ่เห็นวะ คือบ่มีเลย นี่เบิ่ง อือ อู้ ต้นเตี้ยๆนี่บ่สูงเด้ นี่กล้วยหอมเขียว อืม เบิ่ง ลูกมัน อืม อู้ กำลังงาม อืม ไป ต่อไป หาเบิ่งว่ามีบ่ ออกไปคือบ่เห็นมีวะ กล้วยด่าง อืม เบิ่ง เห็นบ่ อืม ลูกใหญ่ ลูกเดียวซ้ำอิ่มอะ หน่อมันนี่ คือบ่เห็นว่า อืม ออกใหม่อู้ นี่ก็บ่อเลี้ยง ปลาคือเก่า อันนี้ที่แจ้งเลยนี่ แต่อันนี้มันได้เลิกแน่บ่อนี่แล้วก็มี นี่ให้มันหลบ อันนี้เป็นปลาปลาหมอ เลี้ยง สิลองเลี้ยงไว้แบบโดนๆว่ามันสิใหญ่ปานใด ส่วนมากก็ ตัวสักสอง สามนิ้ว เพิ่นก็มาเอาอะ นี่มันมันหัก กูด แก้วมังกร บ่เจอ นี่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  ให้ความรู้ผมหน่อยว่ามันแม่นกล้วยด่างบ่เนี่ย ด่างบ่นี่เขาเรียกด่างบ่ แล้วราคามัน ประมาณใดนี่ อืม มันเพิ่งเกิดด่างเนี่ยด่าง กล้วยด่างขึ้นมากระด่าง ใบใหม่มันอืม อืม แม่นบ่ครับว่ามันแม่นกล้วยด่างบ่ ขอความรู้ด้วยแต่มันก็ด่างอะแหละมันเกิดมาก็เป็นจั่งซี้เลย อืม นี่อีกต้นหนึ่งนี่นี่นี่ นี่มันด่างน้อยๆเห็นบ่เนี่ย อืม อืม เรียกกล้วยด่างมันบ่ อืมบ่มั่นใจว่ะ อืม มีอยู่สองต้น อืม
ฟิล์มแตกหรือจอแตก
อืม ไผมีความรู้ บอกผมแหน่เด้อว่ามันด่าง ด่างแบบนี้มันเป็นจั่งใด ราคามันจั่งใด บ่ได้ศึกษาเลยครับกล้วยด่าง เรื่องกล้วยด่างเนี่ยอะ มีอยู่สองต้น ต้นใหญ่กับต้นน้อยต้นนั้น อืม เหตุที่มันด่างเพราะอิหยังก็บ่เข้าใจคือกัน เกิดมามันก็เป็นจั่งซี้เลย ครับผม จั่งใดก็บอกผมแหน่เด้อครับ อยากรู้แรง ว่ามันด่าง ด่างแท้บ่แท้ ด่างมีราคาบ่มีราคาแบบนี้ เด้อครับผม ฝากแหน่เด้อครับผม